สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นเครื่อง Honda นะครับสี่แรงนะครับ เดิมๆญี่ปุ่นนะครับโข่งปั๊มเป็นโคจินนะครับโข่งใหญ่กระติกใหญ่นะครับเป็นกระติกรุ่นใหม่แล้วนะครับเข้าออก3นิ้วนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับใบพัดไม่มีปัญหานะครับลิ้นครบทุกอย่างนะครับเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับเติมน้ำแค่เต็มกระติกนี้พอนะครับ ไม่ต้องไปเกาะในสายนะครับ เดิมนะครับ เครื่องไม่มีเช็คซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะมาเติมน้ำมันติดเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับ ไปดูดน้ำขึ้นแน่นอนครับ โข่งใหญ่นะครับ เข้าออก3นิ้วนะครับโข่งใหญ่นะครับกระติกใหญ่นะครับ แรงแน่นอนครับ ถุงน้ำ60 เมตร60 เมตร80 เมตรนะครับดูดน้ำลึกก็ประมาณ8 เมตรถึง9 เมตรนะครับ ถุงน้ำก็ประมาณ60-80 เมตรนี่ก็ น่าจะอยู่ระดับนั้นนะครับ ครับท่านสนใจก็เอาใช้งานได้เลยนะครับรถพืชผักต่างๆนะครับ ฮอนด้าสีแรงนะครับโข่งใหญ่นะครับกระติกรุ่นใหม่แล้วนะครับขอบคุณครับ